สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบัวนุ่นของเราจะพามากินหมูย่างเมืองตรังกันนะคะ หมูย่างเมืองตรังเขาก็จะหั่นไว้เป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะครึ่งตัวก็มีตัวหนึ่งก็มีนะคะ หมูย่างเมืองตรังนายน้อยค่ะ เห็นไหมคะ หนังกรอบๆค่ะ หมูย่างเมืองตรังเป็นตัวๆแบบนี้เลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ หมูย่างเมืองตรังขายโลละ700นะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะโลละ700ค่ะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับหมูย่างนะคะ ต่อไปเป็นแกงไตปลานะคะ อันนี้เป็นแกงไตปลาคั่วกลิ้ง อันนี้เป็น น้ำพริกนะคะ น้ำพริกกุ้งเสียบ อันนี้เป็น ปลาทูต้มเค็มนะคะ สีสันก็น่าทานมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบุญนุ่นของเราจะพามา ชม ลูกอมต่างๆนะคะ มีมะขามกวนกะทิด้วยนะคะ มี มะขามสามรส แล้วก็ลูกอม มีทุกอย่างเลยนะคะ มีเป็นร้อยๆอย่างค่ะ มีสุกัส มี มันหนึบ มีลูกอมใบเตยนะคะ มีลูกอมนม มีลูกอมทุเรียน นะคะ มีบ๊วยด้วยนะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ มีส้มโอกวนด้วยนะคะ ลูกอมใบเตยก็มีนะคะ มีบ๊วยสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกคนถ้ามาเที่ยวก็อย่าลืมมาแวะร้านนี้นะคะ มีลูกอมให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ สีสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีเป็นร้อยๆอย่างเลยค่ะ มีอมยิ้มด้วยนะคะ มี ขายปลาหวานด้วยค่ะ ปลาหวานถุงเล็ก 20 บาทนะคะ มีทุกอย่างให้เลือกเลยค่ะ
นู่นแหละ ตอนเย็นๆเนี่ยตรงหน้าศาลนะมีไก่ข้าวนกกระทาย่าง แต่ถ้าแมลงทอดต้องมาร้านนี้ ร้านอื่นไม่อร่อยร้านนี้อร่อย
เกตมีแมลงทอดจะเอาอะไร นกไม่ค่ะมาตอนเย็น นกมาตอนเย็น เออ ไม่รู้ เกตไอ้กางเกงกางเกงหยุดวันนี้กางเกงในหยุด
ขนมเปี๊ยะใหญ่ไส้ทะลักนะคะ ขายอันละ199ค่ะ
จ้าไข่เค็ม 5 ลูกทุกใบเลยนะคะ
เพื่อนๆมา ไข่เค็ม5ลูก
จ้า
ทุ
ไข่เค็มเบอร์ 0 5ลูก
กกล่องเลยนะคะ
จ้า
ไส้ทะลักค่ะ
น้ำหนักเกือบโลนะคะ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ
อ่า ไม่อยากให้รักจ้า
ต่อไปก็จะเป็นของทอดค่ะ มีปลาดอลลี่ทอดนะคะ ชิ้นละ10 บาท น่องไก่ทอดค่ะ ชิ้นละ10 บาทเหมือนกันนะคะ มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ทุกอย่าง10 บาทค่ะ เห็นไหมคะ ทุกอย่างขาย10 บาทหมดเลยค่ะ ขายถูกๆนะคะ บางอย่างเราก็ไม่สามารถที่จะอธิบาย ได้ว่ามันคืออะไรก็คือพอเราไปแล้วมันมีของมากมายหลายอย่างเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นขนมโป้งเหน่งค่ะ ขนมโป้งเหน่งนี่จะขายอันละ10 บาทนะคะ นี่คือขั้นตอนวิธีที่แม่ค้าเขาทำนะคะ เขาจะใช้ ขนมลงไปจุ่มในน้ำมันเดือดๆอย่างนี้นะคะเขาก็จะค่อยเอาลงไปทีละอันหมุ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 นก่อนนะคะ เพื่อให้มันสุกเหลืองอลาม พอมันสุกดีเขาก็จะเอาขึ้นไปพักไว้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากค่ะ